สวัสดีครับ ท่านผู้ชม ห่างหายกันไป สัก2 สัปดาห์เนาะจะว่าได้ โอ้พอดีก็ช่วงนี้นี่ผมอยู่ที่ พุทธสถานจีเต็กลิ้มสาขา2จังหวัดสมุทรปราการ วันนี้ค้างที่นี่มาค้าง2 อาทิตย์แล้วมาเร่งงานมา ดูเรื่องงานก่อสร้างระบบไฟต่างๆที่ยังไม่เสร็จนี่ข้างนอกช่างไฟก็ยังทำงานอยู่ นะครับ ก็ มาเร่งให้มันมีความคืบหน้าให้มากขึ้นนะครับนี่ก็อยู่ที่พุทธสถานจีเต็กลิ้มจังหวัดสมุทรปราการนะครับสาขา2นะครับที่นี่ มีองค์ เตียเทียนซือนะครับเดิมเนี่ยเป็นศาลเก่าขององค์เตียเทียนซือนะครับซึ่งเป็นเทพเจ้า ของ คนสมุทรปราการในบางเมฆขาว นะและก็เป็นเทพเจ้าเก่าแก่นะครับที่ก็กราบไหว้ นะจน วันดีคืนดีนะครับศาลก็ พัง นะครับตามกาลเวลา นะแล้วก็ ว่ามีผู้ ที่ ได้ศรัทธาได้นำพื้นที่นี้นะครับมาถวายให้กับ พุทธสถานจีเต็กลิ้มหรือมูลนิธิจีเต็กลิ้ม นะครับอาจารย์จึงได้เริ่ม กับคณะศรัทธาธรรม ก็ร่วมกันก่อสร้าง ศาลนี้ก็สร้างมาประมาณเกือบ3 ปีแล้วเนาะ3 ปีได้นะครับนี่ก็ย่างเข้าสู่ ปีที่4นะครับนะก็ความคืบหน้าตอนนี้ก็มาประมาณสักเกือบ 90% นะ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วเหลือเทพื้นด้านหน้าทำซุ้มประตูบ้างเล็กน้อยก็ใกล้เคียงแล้วแล้วก็เหลือตกแต่งเก็บรายละเอียดในบางส่วนแต่ก็มาพัก ที่นี่ดูนะครับ2 สัปดาห์โอเค นะครับฮวงจุ้ยดี คุณภาพมีความสุขใช้ได้ <laughs> นะครับวันนี้ นะก็มีลูกศิษย์มาพบที่นี่นะแล้วก็มา คุยกันเมื่อวันสองวันที่ผ่านมานะครับนะก็ถามถึงการเปลี่ยนผ่านของดวงดาวดวงบ้านดวงเมืองในช่วงนี้นะว่าอาจารย์ นะช่วงนี้ทำไมมันเป็นยังไงดวงดาวมาวันนี้เรามาคุยสารพัด เรื่องราวของดวงดาวในช่วงนี้นะ เราเริ่ม จาก บิวความรู้สึกก่อนนะครับคือช่วงนี้ดาวจรต่างๆเนี่ยมันก็ น่าถือว่าอยู่ในองศาที่ พร้อม เปลี่ยนแปลง เราต้องพูดกันแบบนี้ คือ ดาว เมืองก็มีดาวพระศุกร์ นะ หรือเขาเรียกว่าดาวประจำเมืองหรือดาวพระศุกร์เนี่ย มาจรทับลัคนาราศีเมษมาเป็นประ มาแรมเดือนแล้วนะครับแล้วกำลังจะไปในวันที่2เนี่ยกรกฎาคมดังนั้นในช่วงถีบส่งของดาวดวงนี้ มันก็อาจจะส่งผล นะไม่ว่า ทั้งบวกทั้งลบเนี่ยมันก็กระสับกระส่ายนะครับในแรมเดือนที่ผ่านมา เราก็เชื่อมั่นว่าคนไทยนะครับ พวกเราทุกคนจะรู้เลยว่าเราเริ่มเข้าสู่อาการข้าวยากหมากแพง ความรู้สึกแห่งความ เรื่องของการเปลี่ยนแปลงในเศรษฐกิจนะครับ ก็ เริ่มได้เห็น แนวโน้มลึกๆมาช่วงใหญ่ๆแล้วคืออย่างนี้ฮะ อาจารย์เนี่ยดู ดวงมาปีนี้ก็อายุ50กว่าแล้ว นะเราสังเกตการโคจรของดวงดาวมาในแต่ละรอบเนี่ยเรากล้าบอกเลยว่าในรอบ30ปีของดาวเสาร์ ที่ย้ายเข้าสู่ราศีมีนเนี่ย นะครับ feel อารมณ์ไม่ได้ต่างกับปีต้มยำกุ้งถ้าใครอายุรุ่น gen เดียวกับอาจารย์เนี่ย จะเข้าใจในปี 40 ขึ้นไป นะเป็น feel แบบนี้เลยแล้วดาวดวงเนี้ยเมื่อครั้งกระนั้น30ปีที่แล้ว ก็ กระทืบบ้านเรา นะนอนบนฟู่กัน หลายคนเลยนะ ก็ <laughs> เรียกว่านอนบนฟู่เลยนะผมจำได้ผมกำลังเป็นวัยรุ่นอยู่ นะครับนะแล้วก็ เข้าใจในช่วงนั้นนะแล้ววันนี้ดาวดวงนี้ return กลับมาอีกครั้งหนึ่ง30 ปีแล้ว นะครับดังนั้นนับจากนี้2 ปีครึ่งแห่งการโคจรของดาวเสาร์ดวงนี้ ทุกท่านอย่าประมาทเชื่อข่อยเถอะ <laughs> นะอาจารย์ก็เตือนนะ ฉีกแนวจากโหรหลายๆคนนะผมเป็นคนที่ ฉีกคัมภีร์คุย นะผมไม่ได้คุยตาม ความรู้สึก ในหลายๆอย่างแต่ผมคุยจากประสบการณ์ตัวเองที่เราได้เก็บสะสมในบางส่วนของมุมดวงดาวแบบนี้ ดังนั้นก็อยากบอกทุกคนว่า feel นี้ มันเป็น feel เจ็บปวดที่ผมเจอเมื่อ30 ปีที่แล้วในตำแหน่งดาวแบบนี้แล้วช่วงนั้นกำลังเรียนโหรจบใหม่ๆไฟแรงแล้วก็เก็บเป็นสถิติจริงๆและของจริงด้วยแล้วนี่มันกลับมา แรกๆก็ยังไม่ค่อยกล้าคิดอะไรทั้งหมดแต่ก็ มีเตือนลูกศิษย์ใกล้ตัวแล้ววันนี้เราเห็นพิษมาแล้วเราเริ่มเห็นพิษมาแล้ว เราเริ่มเห็นมันส่งผลของจริง นะดังนั้นเนี่ย มันก็เป็นพลัง ในส่วนหนึ่งของอิทธิพลดวงดาวนะและมันไม่ได้เป็นเฉพาะบ้านเราเนี่ยมันโคจรเป็นกันทั่วโลกนะที่หลายๆประเทศก็มีผลกระทบในเอฟเฟกต์แบบนี้ แล้วมันก็ บวกกับดาว ปีนี้คนจีนเขาเรียกว่าซี่ผัวอย่างที่ต้นปีที่อาจารย์บอกแล้วว่านะ เมื่อเข้าสู่รอบ ที่เป็นสี่แตกแยกเนี่ยก็คือ นะก็คือมะเสง กุล ขานวอกหรือวอกขานเนี่ย ไอ้4 ปีเนี่ยเมื่อชงกันเมื่อไหร่เนี่ย เขาเรียกว่าซี่ผัวจือเฮงเนี่ยคือสี่แตกแยกเนี่ย นะ ไม่งั้นดวงจีนของใครเนี่ยถ้ามันมีดาวแบบเนี้ยสี่นักกษัตริย์อยู่ในดวงอย่างเงี้ย ถือว่าเหมือนคนดวงแตกลึกๆนะดังนั้นเนี่ยไอ้สี่ดาวดวงเนี้ยเมื่อโคจรเข้ามาสู่ในดวงปีแต่ละรอบเนี่ย ทุก3 ปี มันก็จะมีปัญหาเรื่องความระหองระแหงแห่งความแตกแยกแบบนี้เข้ามานะก็ฉะนั้นปีนี้อาจารย์ก็เตือนตั้งแต่ต้นปีแล้ว นะครับนะก็เป็นปีที่ไม่ควรประมาท นะแล้วมันก็เป็นจริงนะครับนะมันก็เริ่ม มีความแตกแยกทั้ง เขาเรียกอะไรทั้งประเทศใหญ่มหาอำนาจของโลกนะทั้ง บ้านใกล้เรือนเคียงของบ้านเราและทั้งการเมืองในบ้านเราด้วยทั้งข้างบ้านเรือนเคียงเราด้วยมันมีแต่เหตุแบบเนี้ย เข้ามา บี้ความรู้สึกของการเป็นมนุษย์ ในโลกของเราในช่วงนี้ นะดังนั้นมันก็ผ่านมาครึ่งปีแล้ว นะก็ แล้วดาวเหล่านี้ ผมก็เชื่อมั่นว่ายังไม่ค่อยมีอาจารย์คนไหนออกมาพูดในแนว <laughs> แบบนี้นะครับวันนี้ก็ถือโอกาสก็กินน้ำชาไปคุยไปสารพันเรื่องนะครับ ก็ นะให้เป็นเกร็ดความรู้ดีกว่าเนาะแบบเหมือนกับคนที่ในครอบครัวคุยกันพยายามไม่อยากเจาะเป็นวิชาการนะอยากคุยแบบสบายๆนะครับคุยให้ฟังไม่ต้องเครียดมากเดี๋ยวคนบอกอาจารย์นี่ขนาดไม่เครียดปูมาก็เป็นแบบนี้แล้วแต่จริงๆมันเป็นความจริงไงเราพยายามคุยบนตรรกะแห่งความเป็นจริงแล้วก็เป็นเรื่องราวที่เราไม่อยากจะไปโทษว่าใคร ทำงานถูกใครทำงานดีใครทำงานไม่ดีใคร บริหารดีไม่ดีอันนี้มันเป็นความรู้สึกของคนนะแต่ในฐานะคนที่เรามองสถิติของดวงดาวเนี่ย คนหนึ่งนะ เราก็มองว่า ไม่ว่าจะใครยืนตรงนี้วันนี้เหตุการณ์แบบนี้มันก็บีทา ให้เกิดปัญหาดังนั้นเรื่องเศรษฐกิจ เมื่อ30 ปีที่แล้วมันก็คนบริหารบ้านบริหารเมืองก็ทำให้เป็นฟองสบู่แตกแบบนี้เหมือนกัน นะแล้วก็ เดือดร้อนกัน ทุกหย่อมย่าเหมือนกัน ในรอบ30 ปีที่ดาวนี้กลับมามันก็เป็นแบบนี้กลับมาอีกเหมือนกัน มันทุกอย่างนะล้อเวียนอาจจะเหตุการณ์อารมณ์ความโดนไม่เหมือนกันแต่ พลังของดาวอ่ะ มันไม่ต่างกันหรอกมันเพียงแต่จะมากกับน้อยแค่นั้นเอง นะครับดังนั้นก็ เก็บมาเป็นความรู้สึกเพื่อพวกเราทุกคนจะได้ปรับ อารมณ์ปรับชีวิตเราได้ในส่วนหนึ่งนะครับ ชีวิตในสังคมวันนี้ นอกจากเราจะกำลังเข้าสู่ในดวงดาวแห่งความไม่ประมาทเรื่องของเศรษฐกิจแล้วเนี่ย กับเรื่องของการวางแผนการบริหารธุรกิจการ วางแผนในการบริหารครอบครัว อนาคตของ ครอบครัวของบริษัทเราแล้วเนี่ยสิ่งหนึ่ง ที่เราอยากคุยกับทุกคนว่า เราไม่อยากให้สิ่งต่างๆเหล่านี้ เราเจ็บไปกว่านี้พังไปกว่านี้หรือทุกข์ไปกว่านี้ นะดังนั้น ก็อยากให้ทุกคนเนี่ย จงยืน อย่างแรกคือรู้เท่าทันดวง อย่างที่สอง ให้รู้เท่าทันเหตุการณ์เหมือนที่อาจารย์ได้พยายามบอกไปเมื่อกี้นี้ ว่าเหตุการณ์อย่างเงี้ย มันอย่างไงมันก็เกิด หนีไม่พ้นหรอก นะทีนี้เกิดแล้วเนี่ยพยายามทำให้เราเนี่ยและครอบครัวของเราเนี่ย ให้มันกระทบน้อยที่สุด ให้มันมีเอฟเฟกต์น้อยที่สุดให้มีความสูญเสียน้อยที่สุด อันนี้เป็นสิ่งสำคัญที่อยากจะฝากเตือนนะแล้วก็ อยากฝากบอกกับทุกคนที่รักกันนะอันนี้คือสิ่งที่อาจารย์อยากคุยในวันนี้นะคุยไปกินน้ำชาไปนี่คือวิหารพระโพธิสัตว์ กวนอิมจังหวัดสมุทรปราการนะครับ ทุกท่านไว้โอกาสหน้า นะมีโอกาสมาเยี่ยมเยียนกันบ้างมาว่าที่นี่องค์เตียเทียนซือนี่ศักดิ์สิทธิ์นะคือท่านมีอิทธิฤทธิ์ในเรื่องของ สุขภาพเรื่องของ การขอพรแบบ Amazing <laughs> นะดังนั้นเนี่ยทุกท่านก็ต้องมาลองไหว้ดู ลองมาขอพรท่านดูนะในฐานะคนอยู่ศาลเจ้าก็พูดแนวนี้ <laughs> นะครับก็อยากให้ทุกคนแล้วก็ค่อยๆลองดู นะสิ่งที่สำคัญนะ ในยามที่เรามีความทุกข์นะ ทางออกที่ดีที่สุดในการไหว้พระขอพรไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไหว้เจ้าเนี่ย ก็ถือว่าเป็นทางออกที่ ยังไงอะ soft ชีวิต soft อารมณ์ soft ความรู้สึกของเรา นะอันนี้เป็นสิ่งที่ ผมว่าเป็นทางที่ปลอดภัยเป็นทางที่อย่างน้อยๆเทวสตินะเทวสติก็คือมีเทวดามาตั้งสติ ในตัวเรานะแล้วก็สิ่งสำคัญเทวบารมี บารมีแห่งเทวดา ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ไม่เกินมนุษย์ที่จะเอื้อมก็คือก็อยู่แค่เหนือกว่ามนุษย์สองขั้นดังนั้นท่านก็มองเห็นเราเหมือนที่เรามองเห็นกับ สิ่งที่มีชีวิตที่เล็กกว่าเราก็ประมาณอย่างนี้นะครับดังนั้นก็อยากให้พวกเรา ในช่วงดวงดาวแบบนี้ก็หาเวลามาไหว้ขอพรที่นี่ได้นะครับถึงแม้เราเข้ามาเนี่ยอยู่ข้างโรงเรียนบ้านของหลวงสมุทรปราการติดถนนศรีนครินทร์แต่ว่าเวลาเราขึ้นเอ๊ะมันเหมือนไม่มีทางขึ้นเราต้องขึ้นขอบฟุตบาทนิดนึงมันจะมีที่โล่งๆติดกับโรงเรียนนะครับอยู่ถนนก็มองเห็นหลังคาของวิหารพระโพธิสัตว์แล้วล่ะนะเราก็ ขึ้นมาเลยมันจะมีป้ายโรงเรียนบ้านของหลวงเนี่ยเราขึ้นมาที่จอดรถโล่งๆเนี่ยขึ้นมาได้เลยนะครับนะเพราะฉะนั้นตอนนี้ นะก็ขับเข้ามาจอดแล้วก็ บางทีก็บอกเจ้าหน้าที่ก็เข้ามาขอพรอธิษฐานไหว้ได้นะครับนะก็ไม่ต้องเตรียมธูปเทียนอะไรมาเพราะที่นี่ยังไม่มีให้ปักธูปนะก็มือเปล่าแล้วนี่แหละนะก็เข้ามากราบมาขอพรเป็นมงคลนะ ก็เรียนเชิญได้นะครับ อาจารย์มาสัมผัสท่านที่นี่เนี่ยสัมผัสแล้วมีความรู้สึกอบอุ่นนะ อันนี้ก็มาค้างอยู่ 2-3 ครั้งนะฮะแต่ว่า ปกติ ตั้งแต่สร้างมายังไม่เคยมานอนนะนี่ก็มานอนอยู่ 2-3 ครั้ง นะ2 ครั้งนี้ครั้งที่3นะครับก็ โอเคนะอบอุ่นดีอันนี้ก็มาไลฟ์ทั้ง กึ่งห้องนอนและห้องทำงานในตัวด้วย <laughs> เพราะมันยังไม่เรียบร้อยก็เลยในมิตห้องนอน ที่เรามาพักแล้วก็เป็นห้องทำงานห้องคุย ห้องไลฟ์เป็นที่เดียวกัน นะเดี๋ยวไว้อนาคตทุกอย่างเป็นสัดเป็นส่วนก็น่าจะดีขึ้นนะครับอันนี้คือสิ่งสำคัญนะ วันนี้ นอกจากเราคุยเรื่องดวงดาวที่ผ่านมาเนี่ยก็อยากให้ทุกคนเนี่ยในช่วงนี้ดูแลสุขภาพด้วยนะ เพราะดาวจรแบบนี้ปัญหาสุขภาพก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับทุกท่าน นะแล้วก็ที่สำคัญช่วงนี้หน้าฝนด้วยนะครับก็ดูแลตัวเองนะ เงินทองช่วงนี้หายากนะ ก็ ใช้แบบมีสตินะครับสิ่งสำคัญนะ อยากให้ทุกท่าน นะ พยายามรักษาตัวเองให้ปลอดภัย มีสติ อย่าให้อารมณ์มาอยู่เหนือสติอันนี้เป็นสิ่งสำคัญนะครับนะการ อยู่บนสังคมใบนี้การเสพ ข่าวเสพแต่ละอย่างนะก็อยากให้ทุกท่านนะมีความรู้สึกวิญญาณในการที่ จะอยู่กับสังคมแล้วก็ต้องมองสังคมด้วยความ เขาเรียกอะไร มีสติและชีวิตเราต้องคำนวณสิ่งแรกถึงความสูญเสีย ถึงความคุ้มความได้ นะอันนี้เป็นสิ่งสำคัญนะครับก็เป็นห่วงเพราะว่า ในฐานของดาวที่มีความเขาเรียกอะไรซี่ผัวจือเฮงคือดาวแตกแยกนะ ก็ อยากให้ทุกครอบครัวนะปัญหาครอบครัวเป็นสิ่งสำคัญนะความคิดเห็นนะทางครอบครัวก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับดังนั้นก็ อยากให้แต่ละครอบครัวพยายาม ดูแลซึ่งกันและกัน และอย่าไปเอาเรื่องของความรู้สึกของชาวบ้าน มาทะเลาะกันในครอบครัว เหมือนดังในอดีตนะครับนะพยายามให้ครอบครัวเรา ลำบากอยู่แล้วทางเศรษฐกิจทางสังคมแล้วก็อย่าให้ลำบากจากความคิดและความอยู่ร่วมกันเลยนะครับดังนั้นตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญนะครับไม่มีสุขใดเท่ากับสุขของ ครอบครัวของเรานะครับถึงแม้ข้างนอกในแวดล้อมของสังคมจะมีความทุกข์จะมีอุปสรรคในธุรกิจจะมีอุปสรรคในเรื่องของกระแสสังคมจะมีอุปสรรคในเรื่องของการหาเงินหาทองแต่สิ่งหนึ่งที่จะเยียวยาความรู้สึกเราได้ คือความรักความสามัคคีความเข้าอกเข้าใจในครอบครัวเป็นสิ่งสำคัญ ในครอบครัวเราจึงเป็นหัวใจสุดท้ายแล้วที่อยากให้ทุกคน ได้พยายามประคองไว้ อย่าให้มีความแตกแยกในครอบครัวในช่วงดวงดาวที่แห่งความแตกแยกแบบนี้เลย นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่อาจารย์อยากฝากเพราะว่าดาว4ดวงเนี้ยเขาเรียกสี่ผัวจีเฮงสี่แตกแยกเนี่ย มันไม่ค่อยได้ให้คุณเท่าไหร่นะดังนั้นก็ฝากตรงนี้แล้วก็อาจจะขอ เทวานุภาพพุทธานุภาพ ปกปักรักษาทุกครอบครัวให้รอดพ้น นะแล้วก็ มีสุขภาพที่ดี มีความสุข นะอย่างน้อยๆทุกข์จาก การทำงานการทำธุรกิจแต่อย่างน้อยก็ขอให้มีสุขกลับไปบ้านมีสุขกับครอบครัวมันก็ยังดีนะชีวิตมันยังมีความหวัง นะแต่ถ้าทุกข์กับธุรกิจแล้วกลับไปบ้านก็ยังมีความ คิดกับครอบครัวซึ่งมันเป็นเรื่องของคนอื่นอ่ะแล้วเรามาทะเลาะกันในครอบครัวมันไม่ work นะก็อยากจะฝากสิ่งนี้กับทุกครอบครัวในฐานพูดในฐานนะในบาทฐานของดวงดาวที่มันเป็นดาว กระจาย <laughs> อยากจะเรียกดาวกระจายดีกว่าแล้วดาวแตกแยก <laughs> นะ ก็ฝากตรงนี้ไว้ วันนี้ก็หอมปากหอมคอเนาะอาจารย์มาไวไปไวบางท่านก็บ่นนะว่าอาจารย์ ไลฟ์เร็วคือจริงๆผมก็ เป็นคนคุยไม่หยุดนะแต่ว่า คุยคนเดียว บางครั้งก็ไปแล้วเริ่มตันละ <laughs> เราก็พูดสาระที่อยากจะคุยอยากจะมีความสุขกับทุกคนนะเพื่อให้ทุกคนได้รู้ว่าเฮ้ยไม่ได้หายไปไหนได้2 อาทิตย์ที่หายไปเนี่ย มามีงานติดๆอยู่ที่สมุทรปราการช่วงนี้ <laughs> นะมีงานติดๆเลยอยู่ที่สมุทรปราการแม้แต่คืนนี้ ก็ยังอยู่สมุทรปราการเลยปกติเราจะไลฟ์ทุกวันศุกร์เนาะนะวันศุกร์ที่แล้วก็มีงานติดๆอยู่นะวันศุกร์ก่อนนู้นก็เป็นวันศุกร์ที่เราไหว้องค์เตียเทียนซือนะก็ผ่านกันมาศุกร์2ศุกร์เนี่ยมันก็เลยไม่มีเวลาที่จะได้คุยกันวันนี้ นะนี่ก็เมื่อกี้พาโอ้เพิ่งรู้ว่าสมุทรปราการรถติดมาก นะมาจากกรุงเทพเยาวราชวันนี้นะไป ร่วมงานพิธีที่วัดเล่งเน่ยยี่วัดมังกรนะก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่นับถือกันวันนี้เขามีพิธีสวดมนต์ก็ไปร่วมกับท่านกลับไปวัดพ่อวัดแม่ที่เราเคยบวชเคยอยู่เติบโตนะ แล้วก็กลับมานะจาก เยาวราชมาถึงที่เนี่ย สองทุ่ม 15 นาทีโอ้สุดนะบนท้องถนน <laughs> เพิ่งรู้ว่าคนที่อยู่ในเมืองเวลารถติดมันก็เป็นฟีลแบบนี้เพราะเราอยู่บ้านนอกอยู่นครนายกนะเราก็ว่าเราเดินทางไกลนะโอ้โห จากเล่งเน่ยยี่มาถึงสมุทรปราการไม่ได้ต่างกับการเดินทางกลับนครนายกเลยใช้เวลาไม่ได้หนีกันเลยโอ้โหสุดจริงๆนะก็ทุกคนเหมือนกันนะฟีลชีวิตในเมืองฝนตกรถติดเป็นเรื่องปกติแล้ววันนี้ฝนตกแรงมากโอ้อยู่บนทางด่วนไม่ดุกดิกเลยไปเขาจะจึ๊กจึ๊กจึ๊ก โอเคมันเป็นอารมณ์เดียวกันเนาะคนไทยรถไม่ติดเป็นของผิดแปลกนะวันนี้รถติดเป็นเรื่องปกตินะครับก็ถือว่า ทุก feel เราต้องอยู่กับมันได้นะวันนี้ก็เลยกลับมาก็เลย รีบไลฟ์นะครับนะแล้วก็เดี๋ยวอยากให้ทุกคนได้ มีความสุขนะอาจารย์สิ่งที่ฝากเตือนนะที่เมื่อกี้ที่คุยเรื่องดวงดาวเนี่ยเพราะว่าวันนี้ก็เจอผู้หลักผู้ใหญ่เขาบอกไม่เห็นอาจารย์มาพูดเลย2 สัปดาห์บอกเดี๋ยวคืนนี้จะกลับไปพูดให้เรื่องดาวเสาร์ที่ย้ายมา30 ปีเนี่ยเพื่อทุกคนจะได้รู้ว่าไม่ต้องไปบอกแล้วว่าเศรษฐกิจเนี่ยมัน30 ปีมันจรออกมาครั้งหนึ่งแล้วเนี่ยครั้งเนี่ยไม่ได้ต่างกับปี40 41นะ อย่าประมาทนะช่วงนี้อย่าประมาทนะนั้นต้องเตือนตัวเองเตือนสติผมก็พูดตั้งแต่ต้นปีแล้วว่าปีนี้ เป็นปีที่ไม่ควรประมาทหาโอกาสไหว้ไฉสิงเอียะเทพเจ้าแห่งโชคลาภไหว้เยอะๆไม่เป็นไรหรอกนะเราเอียบปอห่อเผื่อเราจะมีโชคลาภมีอะไรที่ฟุกๆเข้ามาในชีวิตนะก็ถือว่าเป็นมงคลงั้นหาโอกาสไปไหว้ไฉสิงเอียะเทพแห่งเงินทองนะช่วงนี้ก็ต้องเหล่าเอียบปอห่อเหมือนคนจีนนะไม่รู้จะทำไงอ่ะมันทุกคนเป็นแบบนี้เหมือนกันสิ่งเดียวที่เราทำได้คือขอพรเทวดาลูกช้างนะอย่างน้อยขอให้จากหนักเป็นเบาเนาะ ขอให้ไม่ได้รวยนะขอให้ผ่านพ้นได้อย่างเงี้ยเราก็เชื่อมั่นว่า เราจะผ่านพ้นเป็นลูกหลานของอากงชัยสิงห์เอียะจำคำพูดอาจารย์ไว้นะ นอกจาก เราจะเป็น ลูกศิษย์ท่านนะ มันยังไม่ลึกพอไปภาวนากับท่านไปกอดท่านนะองค์หยกนครนายกไปกอดท่านและอธิษฐานกับท่านนะว่า ชัยสิงห์อากงหรือเรียกอากงก็แล้วแต่นะ ขอเป็นลูกหลานนะ ขอเป็นลูกหลานท่านแล้วท่านอย่าทิ้งลูกหลานนะอธิษฐานแบบเนี้ย เชื่อไหมว่าถ้าเรามี อากงท่านเป็นเหมือนบรรพบุรุษเราเป็นเหมือนปู่ย่าพ่อแม่เราเนี่ยแล้วเราเป็นลูกหลานของชัยสิงห์อากงเรามั่นใจว่าเราจะไม่ลำบาก มั่นใจแบบนี้เลยเราจะไม่ลำบากถึงแม้จะลำบากก็ไม่ถึงกับสุดอะนะลองดูอาจารย์ผ่านอารมณ์เนี้ยมากับชีวิตตัวเองในวันที่เราสร้างวัดสร้างพุทธสถาน โอ้โหก็เอาเรื่องนะแต่ ภาวนา ขอท่านอากง ท่านเป็นประธานของพุทธสถานจีเต็กลิ้มนะ แล้วเราเป็นลูกศิษย์ลูกหาอยู่กับท่านแล้วเราลำบากขนาดนี้ต่อไปใครจะมาไหว้ท่าน ผมพูดกับท่านแบบนี้เลยนะ ดังนั้นผมต้องผ่านได้มันก็ผ่านได้เว้ย มันผ่านได้จริงนะ ในช่วงที่ตอนนั้นปีน้ำท่วมจำได้ว่าปี54โอ้โห เงินที่จะจ่ายเงินเดือนคนงานหมดวัดอ่ะเฮ้ยตายทำไงก็มีความรู้สึกว่า เราขอพรกับท่านด้วยความจริงใจเลยนะ ชีวิตไม่เคยผ่านอุปสรรคนี้แต่สุดท้ายก็ผ่านได้อะ นี่คือฟิลหนึ่งนะที่โดนกับตัวเองแล้วเราจึงเชื่อมั่นว่าจิตวิญญาณความเป็นเทพท่านมีจริงอะ ดังนั้นอันนี้เป็นวิญญาณส่วนบุคคลเขาเรียกว่าเป็นความรู้สึกส่วนบุคคลนะ เพราะฉะนั้นอันนี้ตัวผมเองที่ผมโดนกับตัวเองนะดังนั้นทุกท่านก็อยาก จะให้มีความหวังและกำลังใจในสิ่งนี้นะครับอันนี้ไม่ได้ว่ามาโฆษณาหรืออะไรอันนี้พูดถึงประสบการณ์ตัวเองนะครับดังนั้นก็อยากบอกว่าถ้าคนเรามันถึงมุมหนึ่งที่มันสุดของชีวิตนะ อย่างน้อยๆอย่าไปคิดไปทางอื่น จงเดินทางไปที่นครนายกแล้วไปขอพรเชื่อผม ดีกว่าเราบางคนไปคิดในทางลบไปนู่นนี่นั่นอย่าเพิ่งไปคิดอย่างนั้นนะในช่วงเศรษฐกิจนี้ผมเข้าใจ feel ทุกคนเพราะมันเป็น feel ดวงดาวเมื่อ30ปีที่แล้ว คนหลายๆคนก็ เคยเจอแบบนี้ที่หนักๆมาแล้วอันนี้มันกลับมาอีกครั้งหนึ่งดังนั้นอย่าประมาทนะครับก็สุดท้ายนี้ในฐานะที่เราอยู่ในวิหารพระโพธิสัตว์กวนอิมจังหวัดสมุทรปราการนะและก็ตรงนี้มีองค์เตียเทียนซืออันศักดิ์สิทธิ์ก็ขออำนาจบารมี องค์พระโพธิสัตว์กวนอิม ปรางมหาจักรพรรดินะและก็องค์เตียเทียนซือซึ่งเป็นศาลเก่าของท่านและเป็นบารมีอันศักดิ์สิทธิ์ของท่านจงคุ้มครองให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่ได้ชมไลฟ์ครั้งนี้มีสุขภาพแข็งแรงรอดพ้นจากภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวงและสิ่งสำคัญขอให้มีความสุขกับชีวิตนะครับนะอย่างน้อยๆก็ขอให้สุขภาพดีนะและปลอดภัยกันทุกคนนับจากนี้และตลอดไปด้วยเทอญสวัสดีครับ